ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ช่องศักดิ์ศรีคนเกษตรแห่งที่ราบสูง มื้อนี้เป็นวันที่ 23 พฤศจิกายน 2567 ครับ บ่าวศักดิ์ศรีสิมารายงานราคาข้าวเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เป็นโอกาสดีนะครับ เดินทางมาทางอำเภอเสลภูมิ ร้อยเอ็ดครับพี่น้องครับ มาฝึกอบรมเกี่ยวกับเรื่องการเฮ็ดการเกษตรนี่ล่ะครับพี่น้องครับ อยู่ทางเสลภูมิเพิ่นเนาะ ทางพี้เพิ่นก็เกี่ยวข้าวกันไปได้ประมาณ 50-60% ล่ะครับ แต่ว่าข้าวก็ยังเหลือหลายอยู่เนาะครับ บางท่านก็เกี่ยวมือ บางท่านก็ใช้รถเกี่ยวครับพี่น้อง ราคาทางพี้ก็ถือว่าเด็ดเลยคือกัน มื้อวานนี้นะครับ เปิดราคาสูงสุดภาคอีสานอยู่ที่ 13.20 สำหรับข้าวมะลิ 105 นะครับพี่น้องครับ ปังปุริเย่คัก แต่ละพื้นที่ก็ส่งรายงานเข้ามา ก็ต้องขอบพระคุณได้หลายเนาะครับพี่น้องในพื้นที่ต่างๆ ที่ได้ส่งรายงานเข้ามาร่วมกับบ่าวศักดิ์ศรีนะครับ กะหลายพื้นที่ขึ้น 12.50 12.70 12.90 13 13 บาท 20 นี่ครับเป็นราคา บางพื้นที่ก็น้อยอีหลีได้ครับ 11 บาทกว่า มีให้เห็นคือกันครับพี่น้องครับ มื้อนี้บ่าวศักดิ์ศรีสิมารายงานนะครับ จากทาง FC ก่อนนะครับ ว่าราคาข้าวทางเพิ่นเป็นจั่งใดแหน่ ต่อด้วยราคาทางบ้านบ่าวศักดิ์ศรีเองเนาะครับ มื้อนี้แล้วก็ราคาข้าวเบอร์ต่างๆ ครับพี่น้อง 85 61 79 นะครับ มาเว้าให้พ่อแม่พี่น้องฟัง รวมทั้งสถานการณ์ข้าวแห้งนะครับพี่น้องครับ ก่อนอื่นมื้อนี้นะครับ ขอเริ่มต้นจากราคาจากทางพี่น้อง FC เพิ่นก่อนเนาะครับเนาะ ว่าราคาทางอื่นนอกจากทางบ้านบ่าวศักดิ์ศรีเป็นจั่งใดแหน่นะครับพี่น้องครับ หจก.ธเนศครับ มื้อนี้ผ่านมาบ้านมาเสลภูมิ รถกำลังต่อคิวกันเป็นแถวเลยครับพี่น้องครับ เสลภูมิร้อยเอ็ดครับ 12 บาท 70 สตางค์สำหรับมะลิ 105 สดครับ ทรัพย์รุ่งโรจน์พืชผล ช.ผกาชำนิสุรินทร์ 12.70 คือกันครับ ราคาดีได้ครับพี่น้องครับ หจก.พงศกร ประโคนชัย ทางสิไปจังหวัดเนาะครับ จังหวัดบุรีรัมย์ 13 บาทครับ ตันละ 13,000 บาท ความชื้น 24 ครับพี่น้องครับ พี่น้องทางนางรองนะครับพี่น้องครับ นางรองบุรีรัมย์นะครับพี่น้องครับ เพิ่นบอกว่าทางพุ้นนะครับ คุณธิติพันธ์บอกว่า 13 บาทเด้ครับ โอ้ บ่ธรรมดาคือกันครับนะครับ คุณอภิสิทธิ์ครับพี่น้องครับ กาฬสินธุ์ 12.90 นะครับ คุณทรงพล พิษณุโลก 13 ตันละ 13,000 พิษณุโลกก็ขึ้นครับ มื้อวานนี้ 12 บาท 50 มื้อนี้ขึ้นเป็น 13 ครับ คุณทวีครับ มะลิจังหวัดตาก 12,000 บาทนะครับ คุณธวัชชัยนะครับ ศรีสะเกษ 12.20 ครับ คุณสุนัดดานะครับ ภูเขียวชัยภูมิ 12.60 คุณประกิตสายโน หนองบัวทางโค้งกันทรารมย์ 13.50 พู้นนะครับพี่น้องครับ คุณสบาย อำเภอกุมภวาปี อุดรธานี 11.20 ถึง 11.50 ทางอุดร พอขึ้นก็ขึ้นได้ละเด้อครับพี่น้องครับ จักเล็กจักน้อยให้พี่น้องเฮาแหน่เนาะครับ ข้าวแฮงเฮ็ดยากปีนี้ คุณมณฑลร้อยเอ็ด เชียงขวัญนะครับ ติดพนังน้ำชีโลละ 13 ชี้พิกัดมาชัดเจนเลยนะครับพี่น้อง ขอบพระคุณหลายๆ คุณสุรพงษ์หอมมะลิ ดอกคำใต้พะเยา 13.20 สูงที่สุดอีกละครับ พะเยาครับ พะเยานี่สร้างสถิติตลอดเนาะครับพี่น้องครับ คุณติ๊กสกลนคร 105 10 บาท โคราช 12 บาท โอ้ 10 บาทว่าซั่นครับพี่น้องครับ 10 บาท เอาหลายโพดเนาะครับพี่น้องครับ ขึ้นให้พี่น้องเฮาอีกแหน่เด้อครับ ทางสกลนครครับ หรือมีปัญหาแนวใด ข้าวปลอมข้าวปนบ่ครับพี่น้อง จั่งลงคักแท้นะครับ พอขึ้นก็ขึ้นให้นำแหน่ พอได้จัก 5 จัก 10 นำแหน่พี่น้องครับ ข้าวเหนียวนะครับพี่น้องครับ ทางด้านข้าวเหนียวนี่ราคานี่ โอ้ คงที่มานี่หลายมื้อแล้วได้ครับพี่น้อง คือ 8 บาท 60 ถึง 9 บาททางภาคอีสาน แล้วก็ทางภาคเหนือนี่ ข้าวเหนียวสดอยู่ที่ 9 บาท 50 ถึง 10 บาท 50 คงที่มาโดนแฮงนะครับเนาะ ทางบ้านบ่าวศักดิ์ศรีเองครับพี่น้องครับ สหกรณ์หัวตะพานอำนาจเจริญนี่ก็ปรับราคาเพิ่มขึ้นเป็น 12 บาท 66 สตางค์ ตันละ 12,660 แสนละ 1,520 แสนหนึ่งมี 120 กิโลครับพี่น้องครับ ร้านข้าวพูนชวีครับพี่น้อง เปิดรับซื้อ 12.08 แต่ว่าก็สิเบิดล่ะ ทางนี้จักหน่อยก็สิได้รับซื้อแต่ข้าวแห้งแล้วล่ะครับพี่น้องครับ ตันละ 12,080 บาท แสนละ 1,450 ข้าวเหนียว 8 บาท 60 สตางค์ ตันละ 8,600 ครับพี่น้องครับ สหกรณ์ตระการพืชผลครับพี่น้องครับ 12 บาท ตันละ 12,000 แสนละ 1,440 นะครับ ย้ำอีกเทื่อครับ แสนหนึ่งมี 120 กิโลนะครับ เป็นมาตรวัดทางอุบลและก็ใกล้เคียงครับ ส่วนข้าวเหนียว ข้าวมะลิใหม่นะครับพี่น้อง 14 บาท 16 สตางค์ แสนละ 1,700 ครับ ข้าวไรซ์เบอร์รี่ 15 บาท ตันละ 1,500 ตันละ 15,000 แสนละ 1,800 บาทนะครับ สหกรณ์ตาลสุม 12 บาท 25 สตางค์ สำหรับมะลิ 105 สดครับ ตันละ 12,250 แสนละ 1,470 บาทครับ แล้วก็ข้าวใหม่นะครับ 14 บาท ตันละ 14,000 แสนละ 16,680 บาทนะครับพี่น้อง ขออภัยหลายๆครับพี่น้อง สหกรณ์ม่วง 30 ก็ประกาศเพิ่มราคาค่อนข้างจะสูงอยู่ที่ 12 บาท 50 สตางค์ ตันละ 12,500 ข้าวแห้งนะครับ มะลิแห้ง 13 บาท 90 สตางค์ มะลิแห้งเก่า 15 บาทนะครับ ข้าวเหนียว กข 6 10 บาท 83 สตางค์ครับ เป็นราคานะครับพี่น้องครับ ส่วนข้าวเบอร์ต่างๆนะครับ กข ต่างๆนะครับ กข 79 เพชรบูรณ์ 9,100 ครับพี่น้องครับ กข 61 นครปฐม 8,000 ชัยนาท 8,500 สุพรรณนะครับ 10,000 บาทครับพี่น้องครับ กข 49 พิจิตร 8,700 นะครับ พิษณุโลก 8,500 ส่ำเก่าครับ กข 85 ชัยนาท 8,500 สุพรรณบุรี 9,500 ขึ้นครับ พระนครศรีอยุธยา 9,200 อุทัยธานี 9,000 ครับ ลพบุรี 8,800 ครับ นครสวรรค์ 8,700 สุพรรณบุรี 8,600 ครับ อ่างทอง 8,600 กำแพงเพชร 8,700 นะครับ พิจิตร 8,500 พิษณุโลก 8,500 แล้วก็สิงห์บุรี 9,200 บาทครับ เป็นราคานะครับพี่น้อง ของพี่น้องที่เฮ็ดข้าวเบอร์ข้าวนาปังนะครับพี่น้องครับ เพิ่นก็เฮ็ดได้สามเทื่อ แล้วก็ผลผลิตเพิ่นบ่ธรรมดานะครับพี่น้อง ซึ่งตอนนี้ทางภาคอีสานเฮาหลายๆพื้นที่ก็พยายามเอามาเฮ็ดนาปังเนาะครับ ใส่โซลาร์เซลล์แหน่ ใส่น้ำจากหนองแหน่นะครับ ก็หลายพื้นที่ เดี๋ยวบ่าวศักดิ์ศรีสิไปอัปเดตให้พี่น้องได้ฟังอีกคือเก่า สำหรับข้าวแห้งนะครับพี่น้อง สถานการณ์ข้าวแห้งก็เพิ่มขึ้นนะครับพี่น้องครับ รู้สึกว่าราคาสิดีขึ้นนะครับ ถ้าข้าว ธ.ก.ส. อำเภอเมืองขอนแก่นนี่ซื้อมะลิ 105 แห้งความชื้นบ่เกิน 15% ข้าวเก่ากับข้าวใหม่ส่ำกันอยู่ที่ 15,000 บาทต่อตันครับ โรงสีราศีพาณิชย์ศรีสะเกษก็ 15,000 ตึงขึ้นนะครับพี่น้อง ราคาดีขึ้น โรงสีไฟไทยเจริญวัฒนา อำเภอเมืองอำนาจเจริญครับ 14,833 โรงสีกิจทวียโสธร 14,200 บาทครับ โรงสีสหพัฒนาอำเภอสตึกบุรีรัมย์ 15,500 โรงสีสหกรณ์การเกษตรสุวรรณภูมิร้อยเอ็ด 15,000 ครับ นี่เป็นสถานการณ์นะครับพี่น้องครับของข้าวนะครับ ช่วงนี้ข้าวมะลินะครับ ตอนนี้ก็ประมาณจากที่บ่าวศักดิ์ศรีอยู่เสลภูมิมื้อนี้เนาะ มาทางเสลภูมิก็คาดว่าผลผลิตสิเหลืออยู่ประมาณ 30% นะครับ ก็บางพื้นที่บ่ทันได้เกี่ยว ก็ถ้ารถเกี่ยวนั่นล่ะเบิ่งทรงครับพี่น้อง เพราะว่าข้าวก็ค่อนข้างจะสุกดีแฮงแล้ว แต่มื้อเช้านี่ผ่านมานะครับพี่น้องครับ มาก็มาฮอดนี่ตอนประมาณตี 5 นะครับเนาะ ผ่านออกมาก็ฮอดทางหม่องสิมาอบรมการเกษตรนี่เนาะครับ ประมาณ 6 โมงกว่านะครับ รถก็ไปจ่อคิวถ้าซื้อละ ราคาหน้าลาน 12.70 ถือว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างดีอยู่เนาะครับพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็สิสำรวจเบิ่งทางเสลภูมิ ทางยโสล่ะครับ มื้อนี้ มื้ออื่นนี่สิล่องอยู่แถวๆนี้เนาะครับพี่น้องครับ มีพี่น้องทางใดอยู่เฮือนแถวๆนี้ไปกินข้าวเที่ยงนำแหน่เด้อครับ <laughs> บ่มีหม่องกินข้าวเที่ยงเด้นี่ เบิ่งทรงอบรมแล้วก็คือสิได้หาที่พักแถวๆนี้เนาะครับเนาะ ก่อนที่สิมื้ออื่นนะครับ สิเดินทางกลับจังหวัดอุบลราชธานีนะครับพี่น้องครับ ก็สิสำรวจราคาข้าวแถวๆนี้ซะก่อน แล้วก็เบิ่งพื้นที่การเก็บเกี่ยวว่าเป็นจั่งใดแหน่นะครับพี่น้อง มาเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องฟังในมื้อต่อไปนะครับ สำหรับมื้อนี้สมมาพาควรแก่เวลานะครับ ขอบพระคุณสำหรับการรับชมรับฟังนะครับ มื้อหน้าเฮาพ้อกันใหม่ครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ